พึ่ง
ดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง OSHI TV นะครับ วันนี้จะมาเล่น map
พี่ชีพรวมไปถึงช่องปอด้วย
map ตัวตลกนะครับ
ฝากช่องปอด้วย
ช่องบอลชื่อช่องว่า
โอปอย
โอปอใน TikTok ใช่ปะ
เออ
แล้วก็ฝากช่องน้องผมด้วยนะครับใน TikTok กด
ช่องไอ้ป่านด้วย
@o แล้วก็เว้นวรรคปอนะครับ ไปลุยเลย ไป
ช่องไอ้ป่าน ช่องไอ้ป่าน
ไปเลย
ไอ้ป่านโดนลืมช่อง
ลดเสียงก่อน เดี๋ยวเสียงเบาเยอะไป
ทุกคนใครล้มคนนั้นโดนดีดหู
บ้า
ไม่เอาไม่อยากดีดเจ็บ
ใช่เจ็บ
ก็แมปนี้ผมเล่นมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว สามารถไปดูคลิปเก่าได้
เฮ้ย
รอหนูด้วยดิ
ไม่รอ
เอ้า
รอเหรอ
หนูตายแล้ว
เอา
ด่าน <laughs> จบละ
โอ้ยโอ้ย
ด่านเนี้ยคือปอเล่นง่ายมากเพราะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งตายแล้ว
เดี๋ยวมันก็หัวร้อน
หมาสีมี
อย่าพูดคำหยาบคลิปเรา
ขอโทษค่ะทุกคนค่ะ
ไม่ตลกป่านพี่ชีเขาถ่าย
เดี๋ยวถัดไปตอนที่ทุกคนเล่นเสร็จเล่นมาครบกันหมดเลยนะครับ1 2 3ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ด่านต่อไป
ไม่รอกันเลย
เป็น ไฟ
แล้วเมื่อกี้เป็นเพื่อน
ไฟนี่ร้อนแรงกระชากหัวใจ
พี่ชีรอไปด้วยพี่ชีรอไปด้วยนะต้องรอกัน
เอ้าหนูตาย
อุ้ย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 นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาด่านต่อไปเป็นด่านท่อนะครับ
เอ้าตกได้ไง
ตอนนี้ก็รอน้องกันก่อนนะครับ
มาถึงแล้วรอ
นี่นะครับ น้องผมมาแล้ว
อุ้ยเกือบตายเอ้าตายได้ไงยังไม่ถูกไฟเลย
เรียบร้อยฮะ ตัวเบเลโก้
อยากทำช่องรวมอ่ะพี่ชี
ตอนนี้ก็รอน้องผมก่อนนะครับ ป่าค่อยๆใจเย็นๆนะ
อยากทำช่องรวม
ลูก
ไปเลย ตอนนี้น้องผมก็ใกล้มานะครับ
ไม่ใช่เดินมาใกล้ถึงแล้วก็ตาย
มาเลย ตอนนี้น้องผ่านแล้วครับ ไปลุยกันต่อ ไปกันต่อ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย
เราไปได้แล้ว
อ้าวตก
คือเราต้องมาตรงนี้ แล้วเราก็จะกระโดดไป แล้วก็มาตรงนี้ แล้วกระโดดไป
จริงเหรอ
ตรงนี้กระโดดไป
จริงเหรอ
ตอนนี้เราก็ค่อยๆเดินไปนะครับ
เอ้ยดูชีสอ หนูตกได้ไงโอ้ยมันจะเจ็บ
นี่ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยจะยากมากนะครับ
ต้องเจ็บอะไรของมันวะเนี่ย
ป่านมาดิ
อยากให้มันจับเราให้ได้นะทุกคน
ตอนนี้ก็รอน้องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถัดไปตอนที่น้องมาถึงเลยนะครับ
เดี๋ยวปอมาลอง
ตอนนี้น้องก็ได้มาถึงนะครับ ด่านต่อไปเป็นด่าน
อ๋อ จับเรามันจะบีบเราใช่ปะ
ตัวตลกนะครับ ถ้าจับได้ปุ๊บบับเลยนะครับ บีบดูมัน
ทีเดียว
ทีเดียวตัวบิดเลยครับ
โอ้ตลกปุ้มเบ๊ะบุ้มเบ๊ะ
ตอนนี้เราก็มาด่านใหม่แล้วนะครับ เป็นด่านท่อนะครับ
โอริโอ ด่านเขาชอบเรียกว่าด่านโอริโอ
ด่านโอริโอนะครับ
ก็มันลงตัวหมา
ต่อไปเป็นด่าน
กูตกได้ไงวะเอ้ยโชคดีครั้งหน้าต่อไป
ไอ้ที่มันเป็น ใช่ข้างในอ่ะที่ทุกคน มันคือครีมโอริโอ ส่วนอันเนี้ยเป็นขนมสอดไส้รูช็อกโกแลต
ตอนนี้ไอตอนนี้ก็อยู่ด่านท่อนะครับแต่รอน้องมาก่อน
ไป
มาเลย ลุยปานปานไปไหนปาน ไม่ได้ขึ้นทางนั้นปานนี่ปานมา มาขึ้นเลย ตอนนี้ก็มาด่านนี้แล้วครับ
รอประกาศไป
ไป Let's go let's go อ้าว
สม อ้าว ด่าคนอื่นเขาสมโดนตกเอง
ตอนนี้ผมนำมาแล้วครับเพราะผมตึงเกินต้านตดเกินไป
เอาเพื่อนไหน
มาแล้วครับมาผ่านด่านต่อไปเรามาดูความชำนาญของ OPI Z I Z
ไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
M X X I
บอลอันดับ 2หรือเปล่า
S
อ้าวไม่ใช่แล้ว
อยู่อันดับที่10
ดูครับ ตอก็ได้มาถึงแล้วนะครับป่านทำอะไรครับ กระโดดยองยองเหมือนต่องต่องกระหล่องกล่องกล่อง เร็วรีบมาป่าน
จริงก็ดูผ่าน
ป่าน
ยืนสะเอ๋ย ที่แตกเลย อุ้ยเราต้องให้ก่อน
เดี๋ยวถัดไปตอนที่น้องมาถึงเลยนะครับฟู ตอนนี้น้องก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
ทุกคนต้องค่อยๆเดินเพราะว่ามันอาจ
เดินมาเลยป่าน ไม่ต้องกลัวครับเล่นบ่อยแล้ว
สักพักเดี๋ยวพอล้มไหลอ่ะ
นี่นะเป็นด่านท่อเล็กนะครับเป็นด่านของท่อ
ถ้าท่อใหญ่เล่นง่ายแต่เนี่ยมันท่อเล็ก ถ้าเล็กแบบเล็กมากอาจจะเล่นยากเลย เล็กเท่าตัวเรา
หวาดเสียวจะ ยอมตก
เดี๋ยวปอไปรออยู่ข้างบนนะ
ด่านนี่แล้วก็มาด่านต่อไปแล้วนะครับ ประตูได้ทำการเปิด
เดี๋ยว
อันนี้เลื่อยตัดหัวนะครับ
ตัดทีเดียวป้อง
ตัดทีเดียว
ตาย
เนี่ยครับเดี๋ยวผมโดนตัดนะ ตัวเป็นเลโก้
เอาแล้วทำไมประมาณ
ตัวเป็นเลโก้
ตกได้ไงอ่ะตกได้ไงเพื่อน
อีงูชีโย
เดี๋ยวถ่ายไปตอนที่น้องผมมาครบเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มากันครบแล้วนะครับไปลุย
ไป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 สักพัก
โอชีอยู่ไหนอะ
ด่านเรื่อยข้ามไปเลยครับ
ผิวอ่ะ
ค่อยๆเล่นนะ ไปฮะ ผ่านแล้วนะครับ easy นะครับ
สี่
เดี๋ยวรอน้องมาก่อนนะครับ
พอมาแล้วผ่านยังไม่มา
น้องน่าจะ
ก็มาสิ ด่านตัวตลก
ไปกันต่อ
ด่านตัวตลกแม่งโคตรยาก
ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นถ้ำโอ้รู้แล้วอะไร
ใช่มันคืออะไรอีตัวตลกสุดเขียน
พี่ชีรู้วิธีหนีนะมาแล้ว
ไปเลย มันมาแล้ว
<laughs>
ไปไป เล่นได้แล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ป้ามันจะโดน ให้มาเล่นให้ไหม จึงเลย
เรียบร้อยครับผ่านแล้วเดี๋ยวถัดไปตอนที่น้องผ่านเลยนะครับจุกรูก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 ู
หัวหนูไม่เหมือน
ตอนนี้เราก็มากันครบแล้วนะครับ
อันนี้เล่นยากมากเลยนะคะกิ๊บแตกบ้านแตกบ้านแตก
ปอป่านค่อยๆเล่นนะป่าน
โอเค
ไปนะครับ
ทุกคนถ้าตกลงไปอ่ะต้องตั้งตัววิ่งหนีขึ้นมาอีกรอบเท่านั้นนะเพราะว่าตัวตลกมันจะไล่ตามเราอีกรอบเพราะปอเคยตก ตรงลูกโป่ง
นี่ไงตัวตลกวิ่งอะไรวะนั่น จะวิ่งกินกูให้
สักพัก แล้วแม่วิ่งคนเดียวสงสัยจะเหงาแหละ
ตอนนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วน้องไปไหนน้องอยู่นู่น
เล่นคนเดียวน่าจะน่ากลัวนะ
บอยอยู่นี่
ตรงนี้เป็นรถไฟนะครับเดี๋ยว รอน้องมาเดี๋ยวถัดไปตอนที่น้องมาเลยนะครับ
ป่านค่อยๆเดินนะ ไม่ใช่อะไรนะ
ตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะครับ
ป่านต้องให้ป่านมันกระโดดก่อนพี่ชี้
ตอนนี้ก็นั่งเลยครับ เลี้ยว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  เลี้ยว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  ลงก่อนพี่ชาย ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ ด่านต่อไปที่เราต้องเล่นโอ้โห
กูลงไม่ได้
ขำอะไรวะ
มึงเป็นอะไรกูลงไม่ได้สักที
รอป่านก่อนรอป่านก่อน กดกระโดดไงป่าน
ป่านอย่าพูดคำหยาบ
แล้วถ่ายไปตอนที่น้องมาครบนะครับ มาแล้วครับตอนนี้เนี่ยก็มากันแล้วมาด่ากับนี้
อ้าวเดี๋ยวได้
จุ๊บ
เอาตาย
ตายเหมือนกัน
กูไม่เกิดสัก
ตายแล้วครับ ตอนต่อไปเป็นด่าน
เกือบ
ตัดนะครับ
เอาโอปอตาย
รอด
นี่เป็นด่านลูกตุ่มนะครับ
เฮ้ยเสียแบบเร็วมากอะ
เสียแบบเสียโคตรอ่ะ
ซึ่งด่านลูกตุ้มนี่ยากมาก
อันนี้ โคตรยาก ต้องรีบไปอ่ะ
หูยเกือบ ตอนนี้ก็มาผ่านด่านนี้แล้วนะครับ
กูไปพบคูณที่ดี
ความเสียหายจากการตก
เอ้า
เดี๋ยวถัดไปตอนที่น้องมาเลยนะ
พี่ชี้ให้ป่านมันด่าพี่ชี้
ตอนนี้ก็ผ่านกันแล้วนะครับไปลุยกันต่อ
รอไปก่อนไปยังกลับหน้าไม่ได้เลยเนี่ย
มุ่งหน้าสู่ประตูนรก
พี่ชี้
โอ
ยังกลับหน้าไม่ได้
้ เอาเหรอ ได้ปะ ได้ยัง
โอเคได้ละพี่ชี้รอไปก่อน
ตอนนี้เราก็ไปกันเลยนะครับ
รอไปก่อนไม่รอกันเลย
ง่ายๆนะ
โอ้ยมันจับต้อง
ไปครับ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 ง่ายๆครับนี่ครับ เดี๋ยว
ง่ายๆนะคะทุกคน
รอน้องมาก่อนนะครับ
อุ้ยเกือบตกอ่ะ
ป่ามันนี่เล่นให้
พี่ชี้ป่านมาเล่นได้
อ๋อได้อยู่
ปิ๊ง
ไปไปกันต่อวิด่านนี้ยากนะ
พวกหมายเลข 9
ระวังกันนะ ไม่ยาก เราจะกระโดดเอา
บ้าไหมเนี่ยกู
เฮ้ยเกือบแล้ว
ตาย
ก็เกือบแล้ว
ไปกันต่อ เรียบร้อยฮะ
คนตกไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายไปตอนที่เราผ่านกันเลยนะครับ
Oh no เฮ้ยปั่นมึงจะฆ่ากูเหรอ
ตอนนี้เราก็ผ่าน
มึงจะฆ่า
<laughs> ตอนนี้เราผ่านกันแล้วไปลุยกันเลยแหม
ไปแล้ว โคแล้ว
แง่
ใครตาย
ใคร ไป
แง่
ก็มึงอะเป็นคน
แง่
กูมึงอะ
แง่
ไม่ได้ด่าปัด
นั่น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 
ภาษาคนดูมากไหมจ๊ะ
เรียบร้อยฮะ
เอากูตกเหรอ
เฮ้ยเล่นยากใช้ได้นะเนี่ย
กูฉี ปื้อฉี ปื้อสี
ไปแล้วฮะฟูไปแล้วครับ
กาสี โง่สี
ไปแล้วครับ
โอ๊ยนี่จะขึ้นมา
ไปแล้วครับฟู
หนาเนี่ย
ไปแล้วครับฟู
ไม่ใช่แบบนี้มันกวนประสาท
ไปแล้วครับฟู ไปแล้วครับ ไปต่อเลยไง
พอนะ
ไป ไป ไป
พอชี้
พอมาถึงแล้วนะ
ไป
เอาตกได้ไง
ชนะ
มาถึงก่อน
เรียบร้อยครับ
เยอะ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 
มาถึงก่อน
เดี๋ยวถัดตอนไปที่เสร็จกันหมดเลย ไปเลย ถัดไปตอนที่เราเสร็จกันหมดแล้วนะครับบ๊ายบาย
คนวิ่งไวตามมาแล้ว
ตอนนี้เราก็มากันแล้วนะครับ
ต่อไปก่อนนะ
ว่าด่านนี้จะเป็นด่านกระโดดครับ
กระโดดสูง
ได้เวลา กระโดด
ซุปเปอร์แมนด่านซุปเปอร์แมน
กระโดด
เขาเรียก
เอ้ย
ด่านซุปเปอร์แมน
กระโดด กระโดด
มาสิ
กระโดด อุ้ยเกือบ
พี่ชิปเขาเรียกว่า
กระโดดอุ้ย กระโดด
แบบนี้ยากใช้ได้นะ
กระโดด
สำหรับ
กระโดด
สักพักก็ตกอ่ะ
กระโดด
อ้าวแล้วมันขึ้นไปไงต่อ
อ๋อขึ้นข้างบนเลย ไปกันต่อไปแล้ว
เกือบตกแล้ว
ไปแล้วครับอุ้ยตกเลย
เอ้าเอ้าเอ้า
เนี่ยบอกขึ้นไม่ได้อ่ะ
แม่ฉี่ชอย
ช่วยหนูด้วยช่วย
อุ้ยค้างค้าง อุ้ยเอาตายอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าเอาไม่เอาไม่ตายด้วยเอา
ถ้าไอคนวิ่งไวตามมาลากกูทีหลังกูตายตลอดเลยกูตายเป็นพันครั้งแล้ว
นี่ไงได้แล้ว
ไปอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะ เฮ้ยมาไหนอ่ะไปไหนอ่ะ นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไปทางนี้
อย่าทำกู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 
ไปกันเลยครับ
ให้ตัวเองสูงค่ะ มันบอกว่าให้ปอสูงห้ามันบูลลี่เพราะว่าปอตัวเตี้ย
เข้าไป อุ้ยอะไร นี่ลาก
ถ้าดักอยู่นี่นะ
อ๋อนี้อันนี้ไปไป
ไม่เปลี่ยน
ไป
มันน่าจะบอกว่า
ไป
ทีตัวเองยังเล่นไม่ได้เลย
ไป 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 ไปทำไมห้องมันดูแปลกๆวะ
นี่อะไรของคอ
ไป เอ้าตายหน้า
ก็ตายพร้อมกันไง
ตายหน้าประตูคิดดูสิครับ ไป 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 โอ้โหไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ่ายไปตอนที่เราเล่นเสร็จเลยนะ ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายไปตอนที่น้องมากันหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไปกันนะครับไปด่านต่อไป เอ๊ะ
เรียบร้อย คนนำหน้าจะแพ้เสมอมาดูกันนะคะ คนนำหน้าจะแพ้เสมอไหม
เราจะแพ้ไหม ทำหน้าปามนะครับ
ยังไม่ลง
easy ทำไม่ได้ยาก
อึ๊บกระโดดอึ๊บกระโดด
ก็กระโดดไป
บอกไปคนแรก
Let's go
บอกไปสาม เฮ้ยนี่มันเล่นยังไง
อุ้ยตรงนี้ด่าน ระวังนะ ตาย ไม่นะ Let's go ไปต่อแล้ว
ใช้เวลาใช้หัวใจฉันคิด to get anything ใช้เวลา
ขอ
เอ้า
กูขอได้
เดี๋ยวถ่ายไปตอนเล่นเสร็จเลยนะครับ
ตัวตลกมันจะทำอะไรเราวะดูกัน
เฮ้ยป่าระวังมีเลเซอร์ข้างล่าง ตาย ปอเสียงหน่อยได้ปะ เนี่ยครับมันเป็นเลเซอร์นะครับต้องระวังผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง เฮ้ยมันมีอีกปะ มีข้างหน้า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 ไปไปอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย
เราอยู่แบบไหน
อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย ไปแล้วไปไปไป let's go ผ่านแล้วนะครับ
อื
ขอถือพื้น
ม
ตอนนี้ก็มานะครับไปกันเลย นั่งรถไฟนะครับ Let's go ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับไป ไปครับไป ไป อยากจะถึงแล้วไป โอ้โห มาคนครับมันไทยค
ตัวนี้กี่บาท
น เออ
ไหนจะถึงวะ เฮ้ยพี่ชีตัวเนี้ย150เอง
มาแล้วนะครับ
เออน่ารักเนอะ มีสัตว์นี้เยอะ
พอมาปิดคลิปกัน
อย่าพึ่งดิ มึง โอเค
ขอกลับ ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ได้เล่นเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ ฝากไปติดตามช่องโอปอด้วยนะคะ
ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์
พี่ชี
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง
ลาไปก่อน
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับฟู